สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับ ก็คลิปนี้อยู่กับการ รีวิวการ์ดนะครับอ่าทุกคนอาจจะงงนะ ผมรีวิวการ์ดอะไรครับ ก็คือ เป็นอีเวนท์ที่ เรียกได้ว่า คือมันมาช้านะ ต้องบอกว่ามันมาช้ากว่า เอ่อการ์ดวาเลนไทน์นาโอมิอีกนะครับ ก็คือมีเมียนที่ถูกปลุกนั่นเองนะครับอ่าน้องเนมิออนนะครับผมผมก็ปิด มาแล้วนะครับ ซึ่ง การจะได้มีเมียนที่ถูกปลุกเนี่ยเราต้องเราต้องมีมีเมียนธรรมดาก่อนนะครับ ซึ่งในอีเวนต์เนี่ยมีนะมีให้ตามหานะครับ เนี่ยให้ให้หา เอ่อ S แค่ชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ รวมถึง A บวกเนี่ยอย่างอย่างละสองใบเนาะถ้าถ้าจะเอามีเมียนนะครับ แล้วก็หาเพิ่มอีกนะครับ อีกใบหนึ่งสำหรับ S นะครับ ถ้าใครมีมีเมียนเก่าแล้วเนี่ยธรรมดาแล้วเนี่ยก็หาแค่ S ใบเดียวนะครับ ก็จะได้มีเมียนทุกที่ถูกปลุกนะครับอ่าเราได้ได้สองร้อยเพชรนะครับ แต่ถ้าเราปิดวาเลนไทน์นาโอมิด้วยเนี่ย แล้วก็จะได้ห้าร้อยเพชรนะครับ อืม ซึ่งก็เป็นอีเวนท์ที่ ถามว่าหักหลังไหมก็หักหลังนะ คือมันเพิ่งถูกอัพ รู้สึกเนี่ยจะช่วงหัวค่ำของวัน อ่าขออภัยนะครับ ของวันที่ออกอีเวนต์อ่ะ เออ เรื่องของ skill เนี่ย ผมจะไม่อ่านซ้ำแล้วกันนะครับ มันเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเพิ่มเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาเยอะนะครับ มาเยอะมาก เดี๋ยวผมไปให้ดู เอ่อ เรื่องของ skill เนี่ยหน้าหน้าหน้าต่าง เอ่อเขาเรียกอะไรสมุดการ์ดนะครับ buff สองอาทิตย์เนาะก็จะเป็นสั่งสร้างสามอาคารโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืนสองครั้งนะครับ ซึ่งก็ เอ่อเป็นแปลนสปริงนั่นเองนะครับ อืม แล้วก็ตกพื้นที่ของฉันโอกาส สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางสองเท่าและย้ายไปยังพื้นที่ของฉันนะครับ ก็ เอ่อคล้ายๆอะไรอะ รองเท้าไอเนี่ยรองเท้าป้องกันอ่ะเออ ผมปิดมาด้วย หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะครับโคตรฟุกอ่ะ เอ่อไหนว่าสมุดภาพ เนี่ยครับ เปอร์เซ็นต์เนี่ยเจ็ดสิบห้า สามสิบแปดนะครับ เอ่อ เจ็ดสิบห้าสร้างแก่นเวลาใช่ไหม แล้วเอ่อทอยเต๋า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเคลื่อนย้ายทันทีภายในระยะที่เราทอยได้นะครับ ก็คือจะวาร์ปนั่นเองนะครับ แล้วก็เอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รับการ์ดดวง ที่กำหนดนะครับ รวมถึง เอ่อคุกเนี่ยคุกแห่งเวลาเนี่ย ในภายในแถวเดียวกันอ่ะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปเทียบกับตัวธรรมดาดูนะ ก็เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยตัวตัวเก่าเนี่ยหกสิบ สามสิบสามเห็นไหม ต่างกันประมาณสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันเพิ่มมานะครับ นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่า ผมบอกได้เลยว่าประสาทเสียแน่นอนนะครับ จริงๆ ผมจะเล่นเป็นเซตนี้แล้วกันครับ ไปที่แผนที่ Arena นะครับ เอ่อผมจะไม่อัพให้เต็มนะครับ เพราะว่าอัพเต็มมันได้ไอ้นี่ไง มันได้ buff ใช่ไหม buff เอ่อเป็นสปริงนะครับ ว้าว บอกได้เลยว่าประสาทเสียแน่นอนนะครับ เฮ้ย เจอวาเลนไทน์อันนี้ด้วยว่ะเอเทล นี่เขามารีวิวเหมือนกันป่ะเนี่ย ถือว่าเป็นการ์ดการ์ดแจกฟรีที่ดีนะ ไอ้วาเลนไทน์เอเทลอะครับ คือนอกจากมันจะ เอ่อ ดูดได้แล้วเนี่ย มันยังจะ กักขังฟองสบู่ด้วยนะ มันเจ๋งตรงนี้แหละ ขออภัยนะครับ ไปที่ดินของฉัน นี่เป็นไง เอ้า อันนี้ไม่ติดว่ะ ไอ เสียดายอ่ะ ติดป่ะ เออ ไอเนี่ย ติดตั้งกับดักอะ กับดักสปาย เออ เมื่อกี้มันไม่ยอมติดนะครับ เอ้าโห ตัดทางฟ้าก็ไม่ติด โดนแล้วผม โดนแล้ว จังหวะนี้ โอ้โห ยังรอดนะครับ มันสองไปก่อน เอ่อ ต้องตัดนะ ต้องตัดก่อนผม เอ้า เบเนอร์ตัดไม่ได้ว่ะ งานเข้าแล้วครับ เออ เป็นไงล่ะ เขาโดน เอ่อ ไอ้นี่ผมด้วยนะ ดีบัฟนะครับ อ่า ยอมแพ้เลยอ่ะ ก็คือลูกเต๋าแบบวิ่งไวๆอ่ะ เกรดลูกเต๋าวิ่งไวๆนะครับ บนหัวเขาอ่ะ อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะครับ คือบอกได้เลยว่าประสาทเสียนะครับ ลำพังมีเมียนธรรมดาก็ก็โหดแล้วนะ นี่คือแบบ โอ้โห มีปวดหัวกันบ้างนะ ถ้าใครเจอในห้องลีก ลีกร่วมดาวหรือหรือลีกลีกแชมเปี้ยนลีกอะครับ ไอตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะ ไอลิงเนวนาตัวฟรีเนี่ยครับ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วเข้าเกมตอนนี้น่าจะ มีให้เอ่อมีให้รับฟรีเลยมั้งน่ะ ผมไม่รู้ไง ผมไม่ไม่ได้สมัครใหม่ช่วงนี้ไง แต่คิดว่าน่าจะให้ฟรีนะไอ้การ์ดเนี่ย เนี่ยมันมีให้เซตแบบนี้เลย ถือว่าเถื่อนนะครับ มันทอยต่อรัวๆมากเลย สวยนะครับ สวย เบิ้ลสองไปก่อนแล้วกัน เอ้ยแต่แต่เกตลูกเต๋าทอยดีว่ะ ไปที่ดินของฉัน ยึดพื้นที่นะครับ เนี่ยมันมันมันจะเก่งตรงนี้แหละ มันสามารถขโมยได้ไง อืม ติดตั้งกับดักที่ตัวเองแล้วกัน เขาต้องไปเซฟเมืองอ่ะ เออ อ่า ทอยต่อเห็นไหม ไอ้การ์ดเนี่ยมันเถื่อนนะครับ มึงอย่าหนีนะ ใครตั้งชื่อแบบนั้นวะเนี่ย ถ้าเขาไม่ตัดผมไปจบวิกเดียว อ้าว เจอวางกับดักกันดิ เด้งไปดิ โอ้โห แต่มีป้องไอ้นี่ว่ะ ผ้าคลุมนะครับ ผมไม่เชื่อเขาดีกว่า ไปที่ดินของฉันนะครับ ติดไหม เออ ติดอยู่ โอ้โห แต่ว่าไอ้นี่ไม่ออกว่ะ กับดักสปายผมไม่ติดนะครับ โอ้แต่เขาเขาทอยแม่นนะ พยายามตกเมืองของตัวเองภายในภายในแถวไว้นะครับ ภายในแถวเดียวกับฝ่ายตรงข้ามอ่ะ skill เราจะติดนะ ไอ้แก่นเวลาเนี่ย ตัวทีเด็ดเลยนะ แก่นเวลานะครับ ป้องกัน เอฟเฟกต์ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดอะ เฮ้ย มัน take มือผมได้วะ เฮ้ย เขา เขาเข้าทอยดีนะ น้องเพนเนี่ย ไม่รู้ว่าเกมอวยเขาหรือเปล่านะครับ <laughs> ดูดิ ทอยโคตรดีอ่ะ ผมต้องไม่เอานะครับ ผมต้องไม่เอา บนหน่อยเออ ไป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  ต้องเอาสิบนะครับ สิบ เออ อ่า ยึดเมืองได้นะ ผมเอานี่แล้วกัน เออ ดูดมา โอ้โห ออฟเป็น super dimension ผมมีดูดไง อือหือ เกาะเขาเยอะเกินไปแล้วนะครับ ห้าหก อะไรก็ได้ ได้ไหม โอ้โห ยึดดิ เอาเกาะ เอาเกาะมาก่อน เอ่อ การเมืองนี้ก่อนนะครับ ปิดการ์ดนี้ก็ได้สองร้อยเพชรเนาะ ผมพูดไปยังวะ ผมพูดไปแล้วนี่ แปด แปดลูก สวย เออ โอ้โห แต่นี่ไม่ติดว่ะ เฮ้ย กลัวมาปะเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกเลยอะ โอ้โห มันได้นางฟ้าอีก อะไรกันวะ อะไรกันวะเฮ้ย เอ่อ ไปที่ดินของฉันนะ สวยครับ แต่ว่าไม่ติดว่ะ คืออะไรอ่ะ เออ มาแล้วเว้ย ดีด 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 บางคนอาจจะเลือกใช้หลุมดำก็ได้นะ เพื่อช้อนขาเขานะครับ ถ้าเขาติดเอ่อในในกรงแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ล้มละลายเลย ก็รีวิวประมาณนี้นะครับ รีวิวไม่ถูกใจใครขออภัยไว้ด้วยกันและกันนะครับ ไว้เจอใหม่โอกาสหน้าเนาะ ก็ต้องบอกเลยว่า เก่งกว่าการ์ดอีเวนต์อ่ะ ผมเชื่อผมบอกตามตรงได้เลย แม้แต่ไอตัวที่แจกอ่ะวาเลนไทน์เอเทลก็ยังเก่งกว่าการ์ดอีเวนต์อีกนะครับ ไว้เจอใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ